ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเนาะที่อยู่รอบๆ สัญลักษณ์ ของเมือง Antwerp นะคะ Throwaway Hands เป็นไงคะ อร่อยไหม อร่อยเนอะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้คือ Groenplaats
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเบลเยียมในวันที่อากาศประมาณ 8 องศา 9 องศาค่ะ วันนี้แม่ไผ่กำลังเดินทางนะคะ ที่จะไปเมือง Antwerp นะคะ ก็จะไปทำตามสัญญาที่เคยสัญญากับน้องพอลล่าไว้ว่าจะพาเที่ยวพาเดินตลาดคริสต์มาสเนาะ คือก่อนหน้านี้น้องพอลล่าเขาขอให้แม่พาไปเดินตลาดคริสต์มาส ซึ่งก็ได้พาน้องไปเดินแล้ว ตลาดแรกก็อยู่ที่เมือง Leuven นะคะ ซึ่งตอนที่ไปตลาดที่ Leuven เนี่ย ตอนนั้นนะคะไปช่วงก่อนคริสต์มาสนะคะ เพราะว่า Leuven เขาจะจัดตลาดคริสต์มาสถึงแค่ประมาณวันที่ 21 ธันวาคม ส่วนที่เมือง Antwerp เนี่ยเขามีตลาดคริสต์มาสยาวไปจนถึงประมาณอาทิตย์แรกของเดือนมกราคมค่ะ ก็เลยเลือกที่จะพาน้องมาเดินตลาดคริสต์มาสหลังวันคริสต์มาสแล้วเนาะ และวันที่ไปนี้ก็เป็นวันที่ 27 ธันวาคมนะคะ ส่วนหนุ่มๆเนี่ยวันนี้บอกว่าหม่ามี้เดินตลาดคริสต์มาสเหรอ ไม่ใช่แนวเลยอ่ะ ขออยู่บ้านแล้วกัน <laughs> ขอให้สาวๆไปเที่ยวให้สนุก หนุ่มๆขอตัวอยู่บ้านนะ หนุ่มๆก็เลยไม่ได้มาด้วยค่ะ แต่ว่าก็มีสารถีก็คือคุณพ่อพามาด้วยเนาะ แล้วก็มีเพื่อนของน้องพอลล่ามาด้วยค่ะวันนี้ ส่วนบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไผ่อยู่ที่ Antwerp ค่ะ พาน้องพอลล่าแล้วก็เพื่อนสนิทของน้องพอลล่ามางาน มาเที่ยวงานคริสต์มาสนะคะ มาตลาดคริสต์มาส market จริงๆ วันนี้ ก็เป็นหลังวันคริสต์มาสแล้วค่ะ แต่ว่าที่เมือง Antwerp เนี่ยเขายังมีตลาดคริสต์มาสอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยพาน้องพอลล่ามาเที่ยวตามสัญญาค่ะ หนุ่มๆไม่ได้มาด้วย หนุ่มๆอยู่ที่บ้าน ก็ด้านหลังเป็น museum ที่มีชื่อเสียง ของ Antwerp ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมุ่งหน้าไปที่ Grote Markt นะคะ หรือว่า Grand Place หรือว่าจัตุรัสของเมือง Antwerp ซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณ ตรงหน้า City Hall ของเมือง Antwerp ค่ะ ผู้คนเยอะมากเลย หลานหลวงก็ มีเยอะเหมือนกันนะคะ อากาศวันนี้ก็คือเย็นค่ะ คืออากาศแค่ประมาณ 9 องศา ซึ่งถือว่าไม่หนาวนะคะ แต่ว่ามันมีลมอ่ะ มันก็เลยหนาวเย็นเยือกเลยตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตรง หน้า City Hall ของเมือง Antwerp แล้วนะคะ ก็มี ต้นคริสต์มาสยักษ์เนาะแต่ว่าน่าจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับที่บรัสเซลส์นะคะ ทุกปีที่บรัสเซลส์จะมีต้นคริสต์มาสที่ใหญ่มากแอนทเวิร์ปนี่ก็เหมือนกันก็มีต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ ในปกติเนี่ยต้นสนเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นต้นสนที่ได้รับบริจาคจากคนในประเทศเบลเยียมนี่แหละค่ะที่แบบเขา ต้นสนอาจจะใหญ่ไปอะไรเงี้ยเขาก็บริจาคให้ทางเมืองเอามาประดับประดาไฟให้คนได้ชื่นชมกันค่ะ ว้าว นี่ก็จะเป็นแบบ เหมือนจัดให้มีแสงสีเสียงเหมือนเป็นดาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เข้ามาชมดาวแล้วก็พักให้ หายหนาวสักหน่อยเนาะเพราะอยู่ในนี้ก็จะอุ่นๆหน่อย อุ่นดีอุ่นดีไม่อยากออกเลย ร้านขายอุปกรณ์น้องหมาเนาะน่ารักเชียวมีทุกอย่างตั้งแต่อาหารเฟอร์นิเจอร์ของน้องหมามีหมดเลย ร้านขายขนมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเนาะที่อยู่รอบๆสัญลักษณ์ ของเมืองแอนทเวิร์ปนะคะ Trollwegen Snoepjes Snoepjes อ๋อร้าน candy จ้า ร้านขนม ร้านลูกอมค่ะ โอ้ยถ้าน้องนิวส์มาด้วยน้องชอบแน่ๆเลยเนี่ยร้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธ ของสถานีวิทยุนะคะ เรดิโอนะคะ ช่องโจค่ะนี่เขาก็จะมาจัดวิทยุจัดอะไรโปรแกรมอะไรอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เปิดเพลงนะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ คนก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นซุ้มกระจกอะไรประมาณนี้เราก็ไปดูได้เวลาเขาจัดรายการอยู่อะเนาะ Paula, you want to go in?
No.
You can be on their channel, huh?
No.
Huh? <laughs> Like other people, they want to be filmed. Then you can look in that channel. Ah, no? <laughs> ถ้าเข้าไปในนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า เนี่ยค่ะ ถ้าเข้าไปก็ เขาก็จะไปถ่ายทอดในช่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Je wordt gefilmd เราก็ไปดูได้ใน ช่องของโจ Radio ก็จะเห็นตัวเราในนี้เนาะ แต่ว่าเด็กๆไม่อยากเข้าไปค่ะ สาวๆอาย แม่ไผ่อาจจะต้องขออภัยนะคะ ที่ต้องเบลอหน้าเพื่อนสนิทของพอลล่าเพราะว่าน้องจะค่อนข้างเขินค่ะ คือถ้ามี เรื่องเกี่ยวกับเพื่อนของเด็กๆเนี่ยค่ะแม่ไผ่จะขออนุญาตเพื่อนของเด็กๆก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าแม่ไผ่ให้แม่ไผ่เอาลงในช่อง YouTube ได้ไหมอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เพื่อนก็บอกว่าโอเคได้เพื่อนก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้องคนนี้น้องอนุกเขาก็จะมีความเขินๆกล้องนิดนึงเขาก็บอกว่าถ่ายแต่หลังหนูได้ไหมหรือไม่ก็ ถ้าเห็นหน้าก็เบลอหน้าหนูหน่อยนะอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะคือเราเคารพสิทธิ์ของลูกๆนะคะเราถ้าเราให้เกียรติลูกลูกก็ให้เกียรติเราเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็คือหนาวมากค่ะก็เลยจะเข้ามาหาอะไรทานกันที่ร้านอาหารนะคะอะไรอุ่นๆแล้วก็อาจจะทานวัฟเฟิลเอยอะไรเอย
Or share one if you think it's too much or
So we're gonna take one, the classical,
No,
and share. Yeah, and you want cappuccino?
cappuccino, yeah.
Yeah, cappuccino, two times cappuccino. Yeah.
Yeah.
Ah, this one, banana bonanza. Ah, it looks delicious. Okay, and what Anouk wants?
Strawberry fields.
Ah, okay. And milkshake as well? Yeah, good, good.
Yeah.
อันนี้เขาจะมีให้เลือกนะคะว่า Brussels หรือว่า Liège นะคะ ถ้าเป็นแบบ Brussels เนี่ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้เนาะ
Brussels. Yeah.
แต่ถ้าเราสั่งแบบ Liège นะคะ ก็จะได้เป็นแบบประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน จริงๆมันก็รสชาติเดียวกันเลย ก็คือแป้งเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แค่ต่างที่รูปลักษณ์เฉยๆ อันนึงก็ ประมาณนี้ อีกอันนึงก็ประมาณนี้ ว้าว มาแล้ว
Zijn wel grote wafels hoor.
โอ้ย so big มัน ใหญ่นะลูกเนาะใหญ่มากเลย
Zijn grote wafels.
ของน้องพาร่าจะมีกล้วยด้วยค่ะ ของอนุกจะมีสตรอเบอรี่อะ And this is a classical. Ah, this is to share. โอเค อันนี้แม่ไผ่จะแชร์กับป๊าป๊าบาสนะคะ แชร์กับคุณบาส
Sorry, dit is van de
And good. โอ้เห็นในรูปเหมือนจะเล็กๆเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วใหญ่ใหญ่มากเลย ว้าวพอล่ะ น่ากินมากลูก <laughs> Smakelijk. เป็นไงคะ อร่อยไหม อร่อยเนอะ คาปูชิโน่แม่ก็มาแล้วเหมือนกันค่ะ โอ้ มีคุกกี้มาให้ด้วย นี่น้ำหนู อร่อยเนอะ Who eat ice cream you?
ร้านที่เราทานวัฟเฟิลนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณ หน้า โบสถ์ Onze Lieve Vrouw Cathedral พอดีเลยค่ะ อยู่ตรงลานตรงนี้แหละ แล้วก็ด้านหน้าโบสถ์เนี่ยนะคะ ตอนนี้คนก็มายืนต่อแถวถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส แล้วก็มีbackground เป็นข้างหลังเป็นโบสถ์ด้วยค่ะ มีกลุ่มผู้คนมายืนต่อแถวกันเต็มเลย เราทานวัฟเฟิลกันเสร็จแล้วนะคะ มีแรงเดินต่อละ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่Groenmarkt อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ คือแม่ไผ่อะ เคยอยู่เมืองนี้ก็จริงนะ Antwerp แต่ว่าไม่ได้อยู่นานถึงขนาดที่รู้ทุกซอกทุกมุมอะไรขนาดนั้นนะคะ คนที่อยู่ตลอดก็คือคุณบาสเนาะ เพราะว่าคุณบาสทำงานที่เมืองนี้นะคะ ก็ให้คุณบาสเป็นไกด์นำทัวร์แล้วกันวันนี้ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้คือ Groenplaats <laughs> ไม่ใช่ Groenmarkt นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ถึงแล้วก็จะมี ร้านอาหารเนาะ ข้างในน่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารแบบ มีฮีเตอร์อุ่นๆเนาะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีนี่แหละค่ะ ร้านรวงขายอาหารเหมือนกัน พวก hot drink Glühwein อะไรทั้งหลายฮอทดอก ขนม เครื่องดื่มนะคะ เบียร์ <laughs> ต่างๆ โอ้ ลูก ฝั่งทางนี้มีลานไอซ์สเก็ตด้วยลูก ตรงนี้เป็นลานไอซ์สเก็ตค่ะ สาวๆ จะสนใจไหมเนาะ Do you want to do ice skating? No? <laughs> เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นจะเป็นยอดโบสถ์ Onze Lieve Vrouw Cathedral เนาะ เราเดินมาจากตรงนู้นแล้วค่ะ เพื่อมา Groenplaats ตรงนี้ ไม่ได้ถุงมือมันหนาว มันเริ่มเย็นแล้ว It's cold and windy. Do I look camouflage? <laughs> No อ่ะ Go together. Go together. <laughs> Yeah. เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นแถวที่จะเข้าไปเล่นสเก็ตนะคะเนี่ย พ่อแม่ก็พาเด็กๆมาต่อแถวนู้นนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย ก็จะเข้าไปเล่นสเก็ตข้างใน อ๋อ มีร้านอาหารไทยด้วยค่ะ เดินมานี่เจออยู่ประมาณ 3-4 ร้านแล้วค่ะ ร้านอาหารไทย ตรงนี้น่าจะเป็นร้าน Take away หรือเปล่าเอ่ย นี่ดูไว้อยู่นะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะพาสาวๆมาทานข้าวที่ไหน แม่ไผ่ชอบตัวหนังสือนี่จังเลยค่ะ ตัวหนังสือแบบสวยดีอ่ะ เขียนว่า Antwerpen เนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ The Meir นะคะ The Meir ก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งเนาะในเมือง Antwerp ใครไปใครมาก็ต้องมาช็อปที่นี่นะคะ เพราะว่าใหญ่สุดแล้ว ใน Antwerp นะคะโอ้คนก็ยังออกมาช้อปปิ้งกันเยอะมาก คือคนส่วนใหญ่ในเบลเยียมตอนนี้ก็คือ holiday แล้วนะคะ เขาก็จะลาหยุดเอยอะไรเอยไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็นี่แหละค่ะ ลาหยุดอยู่กับครอบครัว อันนี้คือหลังวันคริสต์มาสแล้วนะ คนก็ยังออกมาช็อปกันเยอะมาก ดูในกล้องเหมือนไม่เยอะเนาะแต่แบบโอ้ยอยากมีโดรนจังเลยบินโดรนให้ดูเนาะ คนเยอะจริงๆค่ะ สุดๆเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินฝ่าผู้คนดีกว่า เอาบรรยากาศเนอะเอาบรรยากาศ It's beautiful decoration นะ on Ritual Ritual ตกแต่งร้านสวยมากเลยค่ะ สัญลักษณ์ของเมือง Antwerp นะคะ ตัว A A ตัวใหญ่ ร้านรวงเยอะมาก แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันจ่ายค่ะ วันนี้เป็นวันเที่ยว วันเที่ยวก็คือเที่ยวจริง ๆ ก็จะไม่ได้แวะซื้อของอะไรนะคะ แหมอยากจะซื้อเหมือนกันแหละแต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรเนาะ ก็เดินเอาบรรยากาศค่ะ ยังจะต้องเดินไปอีกข้างหน้าประมาณกิโลหนึ่งเพราะว่าเด็กๆอ่ะ ยังไม่เหนื่อย แล้วก็เพิ่งทานวัฟเฟิลมาด้วยก็เดี๋ยวเดิน burn ก่อนแล้วเดี๋ยวพาเด็กๆไปทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินตรงไปที่ข้างหน้าก็คือจะเป็นCentral Station ของเมือง Antwerp นะคะ ก็คือเป็นสถานีรถไฟของเมือง Antwerp นะคะ เก่าแก่และใหญ่มากๆเนาะสวยมากๆ ใครไปใครมาก็ต้องมาเยือนนี่แหละค่ะ สถานีรถไฟเมือง Antwerp Oh, <laughs> geen probleem.
You like it?
Yeah, I do like it. It's a beautiful season, beautiful city, and such a nice season to walk in the cold. <laughs> A lot of lights.
Christmas light.
Yep. <laughs> Okay.
อ๋อ ตรงนี้เลยค่ะ อ๋อ มาถึงละ ชิงช้าสวรรค์ อยู่หน้าตรงสถานีรถไฟนี่เอง ก็ว่าอยู่น่าจะมีชิงช้าสวรรค์เนาะ เราก็หากันอยู่ <laughs> มาอยู่หน้าสถานีรถไฟค่ะ สวยเนาะ มีที่ไหมเนาะ ชิงชิง ชิงชิง ตอนนี้เราก็มาฝากท้องอยู่ที่ร้านอาหารไทยค่ะ อนุก smakelijk <laughs> ของอนุกเป็นข้าวผัดไก่นะคะ ของน้องพอลล่าเป็นผัดไทยกุ้ง ใช่ไหมลูก ผัดไทยกุ้งของพอลล่า ของ daddy เป็น What is it พะแนงหมูนะคะ
พะแนงหมู พะแนงหมู
ส่วนของแม่เป็นคะน้าหมูกรอบขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ Yeah, let's go. ตอนนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แม่ไผ่ daddy บาสแล้วก็สองสาวไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ บาย